ศีล 311 ข้อ ศีลสำหรับพระภิกษุณีมีในภิกขุนีปาติโมกข์ เป็นวินัยของภิกษุณีสงฆ์ทำผิดถือว่าเป็นอาบัติ สามารถแบ่งออกได้เป็นลำดับขั้น ตั้งแต่ขั้นรุนแรงจนกระทั่งเบาที่สุด ดังนี้ 1. ปาราชิก 8 ข้อ 2. สังฆาทิเศษ 17 ข้อ 3. นิสักคีปาจิตตี 30 ข้อ 4. ปาจิตตี 166 ข้อ 5. ปาติเทสนียะ 8 ข้อ 6. สาคียะ 75 ข้อ โดยแบ่งเป็น 4 หมวดคือ สารูป 26 ข้อ โภชนะปฏิสังยุต 30 ข้อ ธรรมเทศนาปฏิสังยุต 16 ข้อ ปกิณกะ 3 ข้อ 7. อธิกรณ์สมถุ 7 ข้อ รวมทั้งหมดแล้ว 311 ข้อ ผิดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าต้องอาบัติ การแสดงอาบัติสามารถกล่าวกับพระภิกษุณีรูปอื่น เพื่อเป็นการแสดงตนต่อความผิดได้ แต่ถ้าถึงขั้นปาราชิกก็ต้องสึกอย่างเดียว คารุธรรมปฏิคหานุปสัมปทา 8. ข้อปฏิบัติของภิกษุณี 8 ประการ คารุธรรมปฏิคหานุปสัมปทา คือเงื่อนไขอย่างเข้มงวด 8 ประการ ที่ภิกษุณีจะต้องปฏิบัติตลอดชีวิต 1. ต้องเคารพภิกษุแม้จะอ่อนพรรษากว่า 2. ต้องไม่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีภิกษุ 3. ต้องทำอุโบสถและรับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน 4. เมื่อออกพรรษาต้องปวารณาตนต่อภิกษุและภิกษุณีอื่นให้ตักเตือนตน 5. เมื่อต้องอาบัติหนักต้องรับมานัตรับโทษ จากสงฆ์สองฝ่ายคือทั้งฝ่ายภิกษุและภิกษุณี 15 วัน 6. ต้องบวชจากสงฆ์ทั้งสองฝ่ายหลังจากเป็นสิกขามนาเต็มแล้ว2 ปี 7. จะด่าว่าค่อนแค้ภิกษุไม่ได้ 8. ห้ามสอนภิกษุเด็ดขาด 1. ปาราชิกมี 8 ข้อ 1. เสพเมถุนแม้กับสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ ร่วมสังวาสกับคนหรือสัตว์ 2. ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน จากบ้านก็ดีจากป่าก็ดี ขโมย 3. พรากกายมนุษย์จากชีวิต ฆ่าคน หรือแสวงหาศาสตราอันจะนำไปสู่ความตายแก่ร่างกายมนุษย์ 4. กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม อันเป็นความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถ น้อมเข้าในตัวว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ ไม่รู้จริงแต่โอ้อวดความสามารถของตัวเอง 5. นางภิกษุณีมีความกำหนัดยินดีการลูบ การคลำ การจับ การต้อง การบีบ ของชายผู้มีความกำหนัด เบื้องบนตั้งแต่ใต้รากขวัญหนึ่งลงไป เบื้องต่ำตั้งแต่เข่าขึ้นมา 6. นางภิกษุณีรู้ว่านางภิกษุณีอื่นต้องอาบัติปาราชิก ไม่โจทย์ด้วยตนเองไม่บอกแก่หมู่คณะต้องอาบัติปาราชิก 7. นางภิกษุณีประพฤติตามภิกษุ ที่สงฆ์สวดประกาศยกเสียจากหมู่ เป็นผู้ไม่เอื้อเฟื้อไม่ทำคืนไม่ทำตนให้เป็นสหายกับพระธรรม พระวินัยคำสอนของพระศาสดา นางภิกษุณีนั้นอันสงฆ์พึงตักเตือนเมื่อไม่เชื่อฟัง จึงสวดประกาศตักเตือนชี้แจง ถ้าสวดประกาศครบ3ครั้งยังไม่ละเลิกต้องอาบัติปาราชิก 8 นางภิกษุณีที่เป็นคณะเดียวกัน6รูป ประพฤติตนไม่สมควรมียินดีการจับมือบ้าง การจับชายสังฆาตบ้างของบุรุษยืนกับบุรุษบ้าง พูดจากับเขาบ้างนัดหมายกับเขาบ้าง ยินดีการมาตามนัดหมายของเขาบ้าง เข้าไปสู่ที่มุงด้วยกันบ้างทอดกายให้เขาเพื่อเสพอสัทธรรมบ้าง พระผู้มีพระภาคทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาราชิกแก่นางภิกษุณีผู้ประพฤติเช่นนั้น 2. สังฆาทิเศษมี17ข้อ 1. นางภิกษุณีฟ้องความกับคฤหบดีบุตรคฤหบดี ทาสกรรมกรหรือแม้โดยที่สุดกับสมณะนักบวช ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 2. นางภิกษุณีรู้อยู่รับสตรีซึ่งเป็นโจร อันคนทั้งหลายรู้ว่ามีโทษประหารให้อยู่ให้บวช โดยไม่บอกเล่าพระราชา สงฆ์คณะ หมู่ พวกเว้นแต่ผู้ที่สมควร คือบวชในลัทธิอื่นแล้วหรือบวชในสำนักนางภิกษุณีอื่นอยู่แล้ว ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 3. นางภิกษุณีแต่ลำพังผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านก็ตาม ข้ามแม่น้ำก็ตาม ค้างคืนก็ตาม และหลังแยกจากหมู่ในการเดินทาง ก็ตามต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 4. นางภิกษุณีไม่บอกกล่าวสงฆ์ผู้ทำการไม่รู้ฉันทะ ไม่ได้รับความยินยอมของคณะเปลื้องโทษ นางภิกษุณีที่สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันยกเสียจากหมู่ ตามธรรมตามวินัย ตามสัตถุศาสนาต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 5. นางภิกษุณีมีความกำหนัด รับของเคี้ยวของฉันจากมือบุรุษผู้มีความกำหนัด ด้วยมือของตนมาเคี้ยวมาฉันต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 6. นางภิกษุณีผู้พูดจูงใจให้ย่อหย่อนพระวินัยต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 7. ห้ามกล่าววาจาบอกคืนพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เมื่อโกรธเคืองและเมื่อกล่าวไปแล้ว ให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือนเมื่อไม่เชื่อฟัง จึงสวดประกาศตักเตือนถ้าครบ3ครั้งแล้ว ยังไม่เลิกและต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 8. ห้ามติเตียนภิกษุณีว่านางภิกษุณีทั้งหลาย รู้แก่อคติสี่และให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือน เมื่อไม่เชื่อฟังจึงสวดประกาศตักเตือนถ้าครบ3ครั้งแล้ว ยังไม่เลิกและต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 9. ห้ามรวมกลุ่มกันประพฤติเสื่อมเสียมีชื่อเสียงไม่ดี เบียดเบียนภิกษุณีสงฆ์ปกปิดความชั่วของกันและกัน และให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือนเมื่อไม่เชื่อฟัง จึงสวดประกาศตักเตือนถ้าครบ3ครั้งแล้ว ยังไม่เลิกและต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 10. ห้ามนางภิกษุณีกล่าวกับนางภิกษุณีที่ถูกสงฆ์ สวดประกาศตักเตือนถ้ามีใครขืนทำให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือนถ้าไม่ฟังให้สวดประกาศเตือน ครบ3ครั้งแล้วยังไม่ละเลิกต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 11. ทำตัวเป็นสื่อรักบอกความต้องการของอีกฝ่ายให้กับหญิงหรือชาย แม้สามีกับภรรยาหรือแม้แต่หญิงขายบริการ 12. แกล้งใส่ความว่าปาราชิกโดยไม่มีมูล 13. แกล้งสมมุติแล้วใส่ความว่าปาราชิกโดยไม่มีมูล 14. ยุยงสงฆ์ให้แตกกัน 15. เป็นพวกของผู้ที่ทำสงฆ์ให้แตกกัน 16. เป็นผู้ว่ายากสอนยากและต้องโดนเตือนถึง3ครั้ง 17. ทำตัวเป็นเหมือนคนรับใช้ประจบคฤหัสถ์ 3. นิสักคคิยะปาจิตตี30 ข้อ อาบัติที่ต้องสละสิ่งของว่าด้วยเรื่องจีวรไหมบาทอย่างละ10 ข้อ 1. ห้ามสะสมบาตร 2. ห้ามอธิษฐานจีวรนอกกาลและแจกจ่าย 3. ห้ามชิงจีวรคืนเมื่อแลกเปลี่ยนกันแล้ว 4. ห้ามขอของอย่างหนึ่งแล้วขออย่างอื่นอีก 5. ห้ามสั่งซื้อของกลับกลอก 6. ห้ามจ่ายของผิดวัตถุประสงค์เดิม 7. ห้ามขอของมาจ่ายแลกของอื่น 8. ห้ามพูดติเตียนเมื่อถูกลงโทษโดยธรรม 9. ห้ามขอของของคณะมาจ่ายแลกของอื่น 10. ห้ามขอของบุคคลมาจ่ายแลกของอื่น 11. ห้ามขอผ้าห่มหนาวเกินราคา 12. ห้ามขอผ้าห่มฤดูร้อนเกินราคา 13. เก็บจีวรที่เกินความจำเป็นไว้เกิน10 วัน 14. อยู่โดยปราศจากจีวรแม้แต่คืนเดียว 15. เก็บผ้าที่จะทำจีวรไว้เกินกำหนด1 เดือน 16. ขอจีวรจากคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติเว้นแต่จีวรหายหรือถูกขโมย 17. รับจีวรเกินกว่าที่ใช้นุ่งเมื่อจีวรถูกชิงหรือหายไป 18. พูดทำนองขอจีวรดีๆกว่าที่เขากำหนดจะถวายไว้แต่เดิม 19. พูดให้เขารวมกันซื้อจีวรดีๆมาถวาย 20. ทวงจีวรจากคนที่รับอาสาเพื่อซื้อจีวรถวายเกินกว่า3 ครั้ง 21. รับเงินทอง 22. ซื้อขายด้วยเงินทอง 23. ซื้อขายโดยใช้ของแลก 24. ขอบาทเมื่อบาทเป็นแผลไม่เกิน5 แห่ง 25. เก็บเภสัช5ในใสในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยไว้เกิน7 วัน 26. แสวงและทำผ้าอาบน้ำฝนไว้เกินกำหนด1 เดือนก่อนหน้าฝน 27. ให้จีวรภิกษุอื่นแล้วชิงคืนในภายหลัง 28. ขอได้เอามาทอเป็นจีวร 29. กำหนดให้ช่างทอทำให้ดีขึ้น 30. น้อมลาภสงฆ์มาเพื่อให้เขาถวายตน 4. ปาจิตตีมี166 ข้อว่าด้วยอาบัติที่ไม่ต้องสละสิ่งของ 1. ห้ามฉันกระเทียม 2. ห้ามนำขนในที่แคบออกที่แคบได้แก่ขนรักแร้และช่องให้กำเนิด 3. ห้ามใช้ฝ่ามือตบกันด้วยความกำหนัด 4. ห้ามใช้สิ่งที่ทำด้วยยางไม้ คำว่ายางไม้กินความถึงไม้ แป้ง ดินเหนียวโดยที่สุดแม้ใบบัว ใส่ในช่องให้กำเนิด 5. ห้ามชำระช่องให้กำเนิดลึกเกิน2 ข้อนิ้ว 6. ห้ามเข้าไปยืนถือน้ำและพัดในขณะที่ภิกษุกำลังฉัน 7. ห้ามทำการหลายอย่างกับข้าวเปลือกดิบ นางภิกษุณีผู้ขอเองใช้ให้ขอฝัดเอง ใช้ให้ฝัดตำเองใช้ให้ตำซึ่งข้าวเปลือกดิบ หุงต้มเองใช้ให้หุงต้มฉันข้าวนั้น หรือการฉันข้าวที่ตนทำเองต้องอาบัติ 8. ห้ามทิ้งของนอกฝานอกกำแพง 9. ห้ามทิ้งของเช่นนั้นลงบนของเขียวสด 10. ห้ามไปดูฟ้อนรำขับร้อง 11. ห้ามยืนหรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่มืด 12. ห้ามยืนหรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่ลับ 13. ห้ามยืนหรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่แจ้ง 14. ห้ามทำเช่นนั้นในที่อื่นอีก ทำเช่นนั้นคือภิกษุณีกับบุรุษ2 ต่อ 2 ยืนอยู่บ้างสนทนากันบ้างกระซิบที่หูกันบ้าง ส่งนางภิกษุณีที่เป็นเพื่อนไปเสียบ้าง ในถนนรกบ้างในถนนตันบ้าง ถนนเช่นนี้เข้าทางไหนต้องออกทางนั้นในทางแยกบ้าง 15 ห้ามเข้าบ้านผู้อื่นแล้วเวลากลับไม่บอกลา 16 ห้ามนั่งนอนบนอาสนะโดยไม่บอกเจ้าของบ้านก่อน 17 ห้ามปูลาดที่นอนในบ้านโดยไม่บอกเจ้าของบ้าน 18 ห้ามติเตียนผู้อื่นไม่ตรงกับที่ฟังมา 19 ห้ามสาปแช่งด้วยเรื่องนรกหรือพรหมจรรย์ 20 ห้ามทำร้ายตัวเองแล้วร้องไห้ 21 ห้ามเปลือยกายอาบน้ำ 22 ห้ามทำผ้าอาบน้ำยาวใหญ่เกินประมาณ 23 ห้ามพูดแล้วไม่ทำ 24 ห้ามเว้นการใช้ผ้าซ้อนนอกเกิน 5 วัน หมายเหตุ ตามธรรมดานางภิกษุณีมีผ้าสำหรับใช้ประจำ5ผืน คือ 1. สังฆาตผ้าซ้อนนอกสำหรับใช้เมื่อหนาว 2. อุตราสงผ้าห่ม 3. อันตรวาสกะ ผ้านุ่ง 4. สังกัจฉิกะ ผ้ารัดหรือผ้าโอบ 5. อุทกศาสกา ผ้าอาบน้ำ พิจารณาดูตามสิกขาบทนี้เป็นเชิงห้าม เว้นการใช้ผ้าซ้อนนอกคือสังฆาตอย่างเดียว แต่ในคำอธิบายท้ายสิกขาบทขยายความเป็นว่า เว้นผืนใดผืนหนึ่งใน5ผืนเกิน5วันไม่ได้ คำว่าเว้นคือไม่นุ่งไม่ห่มหรือไม่ตากแดด 25 ห้ามใช้จีวรสับกับของผู้อื่น 26 ห้ามทำอันตรายลาภจีวรของสงฆ์ 27 ห้ามยับยั้งการแบ่งจีวรอันเป็นธรรม 28 ห้ามให้สมณจีวรแก่คฤหัสถ์หรือนักบวช 29 ห้ามทำให้กิจการชะงักด้วยความหวังลอยๆ 30 ห้ามคัดค้านการเพิกถอนกฐินที่ถูกทำ 31 ห้ามมานอนบนเตียงเดียวกัน2รูป 32 ห้ามใช้เครื่องปูลาดและผ้าห่มร่วมกัน2รูป 33 ห้ามแกล้งก่อความรำคาญแก่นางภิกษุณี 34 ห้ามเพิกเฉยเมื่อศิษย์ไม่สบาย 35 ห้ามฉุดคร่านางภิกษุณีออกจากที่อยู่ 36 ห้ามคลุกคลีกับคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดี 37 ห้ามเดินทางเปลี่ยวตามลำพัง 38 ห้ามเดินทางเช่นนั้นนอกแว่นแคว้น 39 ห้ามเดินทางภายในพรรษา 40 ห้ามอยู่ประจำที่เมื่อจำพรรษาแล้ว 41 ห้ามไปดูพระราชวังและอาคารอันวิจิตร เป็นต้น 42 ห้ามใช้อาสันธิและบัลลังก์ 43 ห้ามกรอได้ 44 ห้ามรับใช้คฤหัสถ์ 45 ห้ามรับปากแล้วไม่ระงับอธิกรณ์ 46 ห้ามให้ของกินแก่คฤหัสถ์เป็นต้นด้วยมือ 47 ห้ามใช้ผ้านุ่งสำหรับผู้มีประจำเดือนเกิน3วัน 48 ห้ามครอบครองที่อยู่เป็นการประจำ 49 ห้ามเรียนติรัจฉานวิชา 50 ห้ามสอนติรัจฉานวิชา 51 ห้ามเข้าไปในวัดที่มีภิกษุโดยไม่บอกล่วงหน้า 52 ห้ามด่าหรือบริพาทภิกษุ 53 ห้ามบริพาทภิกษุณีสงฆ์ 54 ห้ามฉันอีกเมื่อรับนิมนต์หรือเลิกฉันแล้ว 55 ห้ามพูดกีดกันภิกษุณีอื่น 56 ห้ามจำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ 57 ห้ามการขาดปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย 58 ห้ามการขาดรับโอวาทและการขาดการอยู่ร่วม 59 ห้ามการขาดถามอุโบสถและการไปรับโอวาท 60 ห้ามให้บุรุษบีบฝีผ่าฝี เป็นต้น 61 ห้ามให้บวชแก่หญิงมีครรภ์ 62 ห้ามให้บวชแก่หญิงที่ยังมีเด็กดื่มนม 63 ห้ามให้บวชแก่นางสิกขมานาซึ่งศึกษายังไม่ครบ2 ปี 64 ห้ามให้บวชแก่นางสิกขมานาที่สงฆ์ยังมิได้สวดสมมติ 65 ห้ามให้บวชแก่หญิงที่มีสามีแล้วแต่อายุยังไม่ถึง12 66 ห้ามให้บวชแก่หญิงเช่นนั้นอายุครบ12แล้ว หมายความถึงตามข้อ120แต่ยังมิได้ศึกษา2 ปี 67 ห้ามให้บวชแก่หญิงเช่นนั้นที่ศึกษา2 ปีแล้ว หมายความถึงตามข้อ120แต่สงฆ์ยังมิได้สวดสมมติ 68 ห้ามเพิกเฉยไม่อนุเคราะห์ศิษย์ที่บวชแล้ว 69 ห้ามนางภิกษุณีแยกจากอุปัชฌายะคือไม่ติดตามครบ2 ปี 70 ห้ามเพิกเฉยไม่พาศิษย์ไปที่อื่น 71 ห้ามให้บวชแก่หญิงสาวที่อายุไม่ครบ20 ปี หมายเหตุ พึงสังเกตว่าหญิงที่มีสามีแล้ว อายุครบ12จะบวชเป็นนางภิกษุณี ต้องเป็นนางสิกขมานาศึกษาอยู่อีก2 ปี จนอายุครบ14 ปีบริบูรณ์แล้ว จึงบวชเป็นนางภิกษุณีได้แต่ถ้ายังมิได้สามี ต้องอายุครบ20จึงบวชได้ แต่ก่อนจะบวชเป็นนางภิกษุณี จะต้องเป็นนางสิกขมานา2 ปีทุกรายไป ฉะนั้นหญิงที่ประสงค์จะบวชเป็นนางภิกษุณี เมื่ออายุครบ20 ปีบริบูรณ์ จะต้องบวชเป็นสามเณรีและเป็นนางสิกขมานาก่อนอายุครบ เพื่อไม่ต้องยึดเวลาเป็นนางสิกขมานาเมื่ออายุครบแล้ว 72 ห้ามบวชหญิงที่อายุครบแต่ยังมิได้ศึกษาครบ2 ปี 73 ห้ามบวชหญิงที่ศึกษาครบ2 ปีแล้วแต่สงฆ์ยังมิได้สมมติ 74 ห้ามเป็นอุปัชฌาย์เมื่อพรรษาไม่ครบ12